สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นภาพย้อนหลังวันสงกรานต์นะคะ เป็นวันที่ 13 ถนนสารภีค่ะ ไปสักประมาณ 11 โมง ที่นี่เขาจะปิดถนนตั้งแต่สี่แยกเลยนะคะ ใครมาจากสันกำแพงมุ่งหน้าไป แยกแม่เหียะก็ให้ไปวนรถค่ะ แล้วก็กลับเข้ามาที่เส้นสี่แยกสารภีค่ะ
เด็กเด็กเจอนี้
ไปช่วงก่อนเที่ยงแบบนี้ รถไม่ติดค่ะ เคลื่อนตัวไปได้เรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะไปทะลุที่สี่แยกหนองหอยค่ะ ตอนที่เรากลับมาสักประมาณบ่าย 3 โมงค่ะ รถติดตรงสี่แยกหนองหอยยาวไปถึงหน้าวารีเลยค่ะ
หนาวก็อยากเล่น
ตอนนี้เราเข้าถนนเส้นท่าแพค่ะ ตลอดเส้นทางจะมี ขายน้ำแข็งก้อนละ100นะคะ พร้อมกับเติมน้ำให้ฟรีค่ะ
เขายังมาแต่เตื้อ
ครับ เล่นกันเมื่อคืนมั้งครับ ตอนมันฮ้อน
ห้ามสาดน้ำ <laughs> เดี๋ยวนักดนตรีโดนไฟช็อต
<laughs> สาดน้ำดนตรีโดนไฟช็อต เดี๋ยวซิกแซกไปซิก
สมัยก่อนเขาจะใส่แต่เสื้อหม้อห้อมน่ะปีใหม่น่ะ ปีใหม่มาเขาจะใส่ เออ นี่40เหมือนข้าวไข่เจียวอ่ะ
ตอนนี้เรากำลังผ่านหน้าประตูท่าแพมาค่ะ เวลาตอนนี้น่าจะประมาณเที่ยงกว่าๆถึงบ่ายโมงได้ค่ะ
อ๋อจอดจอดจอด ของเขาขยับเร็วกว่ามันก็
ครับ เขาก็ อืมเส้นลอยเคาะ
กูจังไม่ละ
ครับไม่ไปดูจังไหน
ตรงนี้คือประตูเชียงใหม่นะคะ เส้นจากประตูเชียงใหม่ไปถึงสี่แยกสวนปรุง รถจะไม่ค่อยติดค่ะ เดี๋ยวเราจะเร่งความเร็วเลยนะคะ ไปที่หน้าสี่แยกสวนปรุงเลยค่ะ ขากลับเราจะพยายามมุดมาเส้นทางนี้เพื่อออกไปนอกเมืองเที่ยวต่อค่ะ ไม่งั้นออกไม่ได้ค่ะ เราจะไปติดที่ ตรงประตูช้างเผือกนานมากเลยค่ะ เกือบจะเป็นน่าจะเกินครึ่งชั่วโมง ติดแบบจอดนิ่งๆ ไม่ได้เคลื่อนตัวเลยค่ะ
ม่วนสูม่านหมดอะ
ถึงประตูสวนปรุงแล้วค่ะ ตรงนี้ รถจะเริ่มจอดติดแล้วนะคะ น่าจะถึงยาวไปถึง โรงเรียนวัฒโน แล้วก็ แยกรินคำ ไปจนถึงประตูช้างเผือกเลยค่ะ พอมันติดนานค่ะ เราก็เลยวนรถตรงประตูสวนปรุงค่ะ แล้วก็กลับไปที่ประตูเชียงใหม่ เลี้ยวซ้ายเพื่อจะผ่าน อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ค่ะ ตรงนี้จะเป็นหน้าโรงเรียนยุพราชนะคะ ตรงไปจะเจอประตูช้างเผือกค่ะ มาถึงประตูช้างเผือกแล้วค่ะ ตรงนี้เริ่มติดเลยค่ะ ติดแบบไม่ขยับไปที่ไหนเลย ตรงนี้น่าจะประมาณสักบ่าย 2 โมงได้ค่ะ สาเหตุที่ติดคือจะมีรถ
นั่นน่ะ
จอด
มันประมาณว่า
แล้วจอดเลยนะคะ จอดแบบดับเครื่องเลยแล้วก็เปิดเพลงจอดแช่ไว้เลยค่ะ
ร้านเขามีนี่อ่ะเขาก็ แวะกินของเขา
ไม่รู้ว่าเป็นรถของพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ฝั่ง
ไปพวกปูนเขาวิ่งได้เรื่อยๆเลยอะ
ขายของอยู่ริมคูเมืองหรือเปล่า หรือเป็นรถของใครนะคะ ที่จอดไว้เลยค่ะ ทำให้เหลือเส้นทางการจราจรแค่
เอาเลี้ยว ออกถนนที่มันก็ มาเล่นกันนั่น
เลนเดียวค่ะ